เงินในบัญชีบริษัทหายไปไหน50,000
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษไม่ต้องมาขอโทษ ผมให้เวลาคุณ3 วันต้องตรวจสอบให้ได้
3 วัน
แต่ถ้าทำไม่ได้อะเตรียมตัวเด้งได้เลย
พลอยฉันเสียใจด้วยนะพลอย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงเนี่ย
นั่นสิพลอยปกติแกไม่เคยพลาดอะไรแบบนี้นะ
ทำยังไงดีเนี่ย
คิดตอนนี้ก็ปวดหัวเที่ยงแล้วไปกินข้าวก่อนมาไปกันลูก ฉันว่าเราสั่งอะไรกินกันก่อนดีกว่าจะได้หาทางแก้กัน
ก็ดีเหมือนกัน น้องคะ
ร้านอื่นมีตั้งเยอะแยะมากินร้านเดียวกันจนได้
นี่มันจะบ้าไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร
แกไปทำอะไรให้ยายนั่นอ่ะมันถึงจ้องหาเรื่องแกตลอดเวลา
เรื่องมันยาวน่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวฉันไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ถ้าอยากได้เงิน50,000คืนน่ะก็อย่าลืมทำตามที่บอกซะ